สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoxFollow Station นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงตัวปลั๊กอินเสริมนะครับสำหรับใครที่เอาไว้สำหรับแปลงไฟล์ตัว Pop นะครับ ให้เป็นตัว Y T P นะครับ เป็น Y T Y P นะครับผม เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดาวน์โหลดเข้ามาเลยนะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับผม แตกไฟล์นะฮะ ติดตั้งไม่ยากนะครับ ติดตั้งไม่ยาก แตกไฟล์เข้ามานะครับ อ่านดูก่อนว่าจะทำอย่างไร ก็คือ อืม โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิกขวาไปตรงนี้เลยนะ เปิดเข้ามาไปไหนต่อ อ่า ตัว สคริปต์ นะครับผม คัดลอก ตรงนี้มาวางตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเปิดดูกันเลย ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ทุกคนคิดว่าได้ไหม คุณผู้ชมคิดว่าได้หรือเปล่า รอสักครู่นะครับ เปิดโปรแกรมเข้ามาแล้ว มันจะเป็นนะ คือโปรแกรมเนี่ย ปลั๊กอินตัวนี้ไว้สำหรับทำตัว อ่า ytyp นะครับผม จำเป็นมากๆนะฮะ อืม นะ ติดแล้วนะครับ แค่นี้เองเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ไม่มีอะไรขัดข้องไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าว่าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ